กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวเรายังอยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับอยู่กับพี่องค์อ่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับการทำนานะครับจริงๆแล้วมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ บางคนก็ดำนานะครับ บางคนก็ที่เรียกว่านาหวานก็มีนะครับที่แปลงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งแปลงทดลองของพี่เขานะครับที่ทดลองไว้โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวเพื่อให้เกษตรกรนะครับที่สนใจที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับในการทำนามาเรียนรู้กัน
ค่ะ
นั่นก็คือเขาเรียกว่านาโยน นะครับมันแตกต่างยังไงครับนาโยนแบบนี้ฮะ
นาโยนนี่คือจริงๆแล้วในเรื่องของเอ่อการทำนาเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่
อืม
ของของการทำนาเลยเพราะปกติแล้วเราจะทำนาหยอดนาหวานนาดำ
ครับ
ซึ่งทางเหนือเราก็จะนิยมทำคือคือนาดำ
อืม
แต่ว่าที่พี่เปลี่ยนมาใช้เป็นนาโยนเนี่ยก็เพราะว่าด้วยเหตุผลคือหลายประการอยู่ประการแรกก็คือเราประหยัดแรงงาน
ครับ อือฮึ
ประหยัดแรงงานในการดำนาใช่ไหมคะประหยัดพันธุ์ข้าว
ครับ ครับ อืม
ถ้าเทียบกันแล้วแล้วก็ประหยัดในเรื่องของเวลาด้วย
ครับ
ค่ะมันจะไวกว่ามากในการทำนาโยนอย่างพันธุ์ข้าวอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
นานาดำหนึ่งไร่เนี่ยเราจะใช้ประมาณ แปดถึงสิบ กิโล ต่อหนึ่งไร่แต่ถ้าเป็นนานาโยนเนี่ยเราจะใช้แค่
อืม ครับ
สามถึงห้า กิโลเองต่อไร่อ่าเยอะถ้าอย่างนาดำเนี่ยเราก็จะใช้เวลาในการเพาะกล้าไว้ก่อนทำเพาะกล้าในแปลงก็ประมาณ
ลงมาเยอะเหมือนกันนะฮะ อือฮึ ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ครับ
ก็คือประมาณเกือบเดือนหนึ่งอะนะคะในการทำแต่ว่าถ้าเป็นนาโยนแบบนี้เราจะใช้แค่สิบห้าวันสิบห้าวันนี่ข้าวจะสามารถเอามาโยนได้แล้ว
อือฮึ อืม
ซึ่งก็จะ ใช้ระยะเวลาน้อยกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะการกระจายรากแล้วก็การ
อืม
แตกตัวเนี่ยทำให้ดีขึ้นกว่าตัวนั้นมาก
ครับ
แล้วการโยนเนี่ยเวลาเราโยนลงไปเนี่ยรากมันจะอยู่เสมอกับพื้นดินเลยเพราะฉะนั้นการแตกกอหรือว่าทำให้ข้าวแบบเจริญเติบโตเนี่ยจะเร็วแล้วก็ดีกว่ามากถ้าเราดำลงไปเนี่ยคือเราต้องเอามือจับต้นข้าวแล้วก็มุดลงไปในดินใช่ไหมคะกดลงไปถูกไหมคะ
อือฮึอือฮึ ครับ กดลงไปอ่า ครับ
ตัวนั้นเนี่ยทำให้ข้าวเนี่ยแตกกอช้ากว่า ตัวนี้จะแตกกอเร็วกว่าอันนี้สังเกตเห็นไหมคะอันนี้พี่ทำนี่ก็ประมาณเอ่อยังไม่ถึงเดือนเลยที่โยนมา
อืม ครับ อืม
เนี่ยแตก ได้เยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าดูจากและอีกอย่างหนึ่งต้นหนึ่งของเราประมาณ
ครับ
สามสี่ ต้นที่เรากอหนึ่งนะคะมันจะแตกได้เยอะมาก
ครับ อือฮึ ครับผมแล้วเรื่องวัชพืชต่างๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับนาหว่านเพราะดูแล้วก็คล้ายๆกับการหว่านเหมือนกันแต่เราต่างกันตรงที่มันเป็นต้นกล้าแล้วเราไปโยน
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เราจะสามารถถอนวัชพืชหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ดีกว่าเพราะนาหวานนี่เราจะเดินเข้าไปแบบนี้ไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะกระจายเต็มพื้นนาเลย แต่ว่าตัวนี้คือเราสามารถเดินเข้ามาในนาได้ดูแลการจัดการในเรื่องของการดูแลนาทำได้ดีกว่า
อืม ครับ ครับผมและเรื่องการใส่ปุ๋ยนะฮะเราจะมีการใส่ปุ๋ยอะไรยังไงบ้าง
การใส่ปุ๋ยนี่เหมือนนานาดำเลย
เหมือนนาดำเลย
ใช่ค่ะทำเหมือนนาดำเลย
อืม
เตรียมดินอะไรก็เหมือนกันเลย
ครับผม
เพียงแต่ช่วงเวลาที่เราจะโยนเนี่ยมันจะต่างกัน
อืม
เราจะต้องให้น้ำมันแค่แบบเกลี่ยๆนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้านาดำเนี่ยเราจะต้องให้น้ำแบบอยู่ในพื้นนานี่ประมาณ
ครับครับครับ
ห้าถึงสิบ เซนเลย แต่อันนี้คือแค่เกลี่ยๆนาแล้วเราก็โยน
อืม ครับผม
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามวัน สามวันแล้วค่อยปล่อยน้ำเข้า
อือฮึ อืม
ปล่อยน้ำเข้า เพราะว่าที่เราต้องให้ปล่อยน้ำเข้ามา เพราะว่าเราจะได้ทำให้หญ้ามันไม่ขึ้นวัชพืชมันจะไม่ขึ้นมาที่นาของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมการเจริญเติบโตกับผลผลิตแตกต่างกันไหมสมมติว่านาหวานเออเราหวานเต็มเลยแน่นเลยตามพื้นที่มันจะมีปริมาณที่เยอะกว่าของเราไหมฮะ
ตัวต้นข้าวเนี่ยมองว่าเหมือนว่านาหวานจะได้เยอะกว่าแต่จริงๆไม่นะ
อ่ามาดูแน่น
เพราะว่าตัวของรวงเราดูที่รวงข้าวอ่าใช่
รวงข้าวอืม
รวงข้าวของนาดำเนี่ยมันจะรวงใหญ่กว่า เมล็ดจะได้เยอะกว่า
ครับ
สมบูรณ์กว่า
อืม
เพราะว่านาหวานเนี่ยคือมันเต็มไปหมดเลย มันจะแย่งกันเงี้ยค่ะแล้วก็ต้นข้าวมันจะเล็กกว่า
อืมฮึอืมฮึ อืม
รวงก็จะเล็กกว่ามากน้ำหนักก็จะไม่ค่อยดีเท่ากับตอนทำนาดำกับนาโยน
อืมฮึ ที่แสดงว่าปริมาณความหนาแน่นเนี่ยมันก็เฉลี่ยเหมือนจะมันจะแย่งอาหารกันแย่งนู่นแย่งนี่กัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะอันนี้คือเราโยนไปในปริมาณที่เหมาะสมกับพื้นที่นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับและที่นี่ก็เป็นอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับคุณผู้ชมครับในครั้งต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับคือพี่องค์ออนนี่นะฮะทำการเกษตรแบบอินทรีย์เป็นนาข้าวแบบอินทรีย์แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นอย่างไรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด